อยู่ที่บ่ถึงสามสิบห้าสามเนี่ยเปิดกันถึงห้าคน
ออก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 มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทนี้เอกลักษณ์กู้ที่เจ็ดระหว่างเพชรสายทองของพ่อแม่พี่น้องบ้านอาหามอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกโคจรมาป้าไข่ป้าป้าครับเจ้าแม่บุญเรียบบุญเรียบของพ่อแม่พี่น้องวัดน้ำโคกเก่าจะอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กอดคอกันมายังไม่มีไข่น้ำไข่จ้าว่าจะได้เพชรสายทองพ่อแม่พี่น้องบ้านอาหามต้องขยับแล้วนะว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเจ้าแม่บุญเรียบได้ถีมาก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องได้ถีมาก่อนแล้วว่าอะไรเจ้าแม่สายทองเริ่มเคาะแล้วเริ่มขยับออกมาแล้วหัวเริ่มเปิดท้ายระเบิดเถิดเทิงกันออกมา
ใช่ระเบิดเถิดเทิงกันออกมาแล้วว่าจะได้สายน้ำทางทิศตะวันออกเจ้าสีอ่อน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 ยังหนียังหนียังน้ำว่าจะได้เข้าสู่รุ่นที่สองแล้วอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเลยกันขึ้นมาสายน้ำทางทิศตะวันออกเป็นเจ้าแม่วุ้นเรียบน้ำคอเก่าน้ำคอเก่ายังหนียังหนียังน้ำว่าจะได้พลังเข้าหลามอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเลยกันขึ้นมา
เล่นกันขึ้นมาตอนนี้ปอเป็นพี่น้องบ้านนวเก่าห้ามลุดนะตอนนี้ห้ามลุดนะตอนนี้สายทองห้ามบีขึ้นมาบีขึ้นมาหลอดขวาจะบานแล้วหลอดขวาจะบานแล้วสายน้ำที่ตะวันตกยังหนีอยู่น้ำของเก่าหนีออกไปน้ำของเก่าหนีออกไปจุดมันทับไหลแล้วตอนนี้จุดมันทับไหลแล้วสายน้ำที่ตะวันตกห้ามแผ่วเป็นอันขาดห้ามแผ่วเป็นอันขาดสายน้ำรองหนีแรงขึ้นไปแรงขึ้นไป
เล็ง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 ขึ้นไปแล้วว่าจะได้ตอนนี้เพชรสายทองของพี่น้องบ้านอาหารยังจีขึ้นมาอยู่ว่าจะได้เจ้าแม่บุญเรียบเรียบสมชื่อก็ว่าจะได้ของพี่น้องบ้านน้ำโคเก่ายังโคเก่ายังหนีขึ้นมายังหนีขึ้นมาบ่มีใครยอมแพ้แล้วตอนนี้ลาซาลาแม่บ่ได้แล้วเอาหัวโอเปียงกันแล้ววันขอวันขอย้อนเนียงกันขึ้นไป
หวันคอย้อนเนียงกันขึ้นมาแล้วครับตอนนี้สายน้ำพี่ตองเกสายทองอาหารพอแล้วพอแล้วครับตอนนี้สายน้ำพี่ตองเจ้าแม่บุเรียบเจ้าแม่บุเรียบจะว่าจะได้ห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายสายน้ำพี่ตะวันออกนี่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 ออกมาเป็นเพชรสายทองเพชรสายทองนี่นี่นี่ออกมาเจ้าแม่บุเรียบเจ้าแม่บุเรียบกับป้ากันไหลเข้าเส
เส้น
้นชัย
ชัย
กรรมการจักธงสีแดงครับตัดสินฮือเฮียสายน้ำทิศตะวันออก